ครับวันนี้มาพบกับสตาร์ทนะครับผมวันนี้ผมจะมานำเสนอตัวรถนี่เลย Honda Jazz Ge นะครับปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสาม เรามีให้เลือกมากกว่า สี่ คันดีกว่า แต่วันนี้เรามาให้ชมอยู่แค่ สาม คัน มี สาม สีเลย สีดำ สีขาว สีฟ้า เรามีทั้งตัว V แล้วก็ตัว เอส วี ตัวท็อปเลยนะครับ อย่างคันแรกเลยคันนี้เลย เป็น Honda Jazz ปี สองพันสิบเอ็ด หนึ่งจุดห้า วี นะครับ สีดำคันนี้เลยใครชอบสีดำติดต่อหาผมได้เลยนะครับ รถค่อนข้างมาไวไปไวนะครับ อ่าชมรอบคันเลย อ่าแล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นสีขาวนะครับ ลูกค้าท่านใดเนี่ยหาสีขาวอยู่มาพร้อมแต่งซิ่งจัดทรงให้เรียบร้อยเลย มีทั้งท่อซิ่งล้อแม็ก อาร์ อี ยี่สิบแปด ตัวนี้มาพร้อมยางใหม่ด้วยสีทองไหม จัดโหลดแต่งซิ่งพร้อมเลยครับสำหรับคันนี้ แล้วก็ภายในติด Defi แซด ดีมาให้ครบเลย สำหรับลูกค้าสายซิ่งเลย อ่าแล้วก็เดี๋ยวชมนอกตัวรถด้านหน้ากันครับผม นี่เลยสำหรับคันนี้เป็นสีขาวนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ก็อีกคันนึงเป็นสีฟ้า ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี เป็นตัวท็อปสุดของ Honda Jazz Ge ตัวนี้นะครับ อ่าสภาพสวยมีมาพร้อมกับไฟตัดหมอกสีฟ้าสดใสเลยสำหรับคันนี้ สวยๆเลยลูกค้าท่านใดสนใจรีบติดต่อมาครับ รถค่อนข้างมาไวไปไวนะครับ อ่าแล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถ Honda Jazz อยู่นะครับ เป็นรุ่น จี อี เนี่ยสามารถออกรถศูนย์บาทได้ทุกคันนะครับ ไม่ต้องเสียค่าจัดค่าโอน ไม่ต้องจองเตรียมเอกสารมาหาสตาร์ทได้เลยครับผม นัดดูรถได้ที่เสรีไทย หกสิบสี่ นะครับ วันนี้สตาร์ทขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมครับ